ลอตเตอรี่10 ใบลุ้นหมุน4ครั้งเลย
10ใบ มือซ้าย
ดึงออก10 ใบ
อย่างละใบอย่างละใบมือซ้ายนะ10ใบ
ซ้าย ซ้าย10 ใบใช่ไหม
5 7 8 9
ปรีด
10ออกยัง
ยัง สองสี่ครั้งยังไม่ออก
ได้สำรับความรักสมบูรณ์มาก
เหรอ
2ถ้วย
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าดีสมองปลอดโปร่ง
ว่าแล้วจะดูสีหน้ากับรู้หัวหน้าแดงๆมือเห็นไหม หน้าดูแล้วไม่ซีเรียส เอาเลยส้มไปขายของ
ก็ตามขี่จักรยานไป
เอา เป็นคนสบายมากเลย มีเงินใช้นะเนี่ยเป็นคนมีเงินนะนี่ มีความสุขกับชีวิตตัวเองมากเลยช่วงนี้นะ9เหรียญน่าจะมีโชคนะวันนี้ เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากผู้หญิงที่มีความสุขผู้หญิงที่ไม่ คือมีทุกอย่างอ่ะ
เริ่มไม่สนโลกแล้วไง
เนี่ย
ไม่ต้องแคร์ชาวบ้านเอาตัวเราพอ
นี่คือเจ้าชะตา ความรักก็สมบูรณ์9ถ้วย อันนี้
รู้สึกดีมาก
ตำแหน่งคู่ครองตำแหน่งคู่ครองคนรักโอ้โหสุดยอดเลย
เนี่ยช่วงนี้แบบรู้สึกดี
เห็นไหมไพ่ขึ้นมาเลย ตำแหน่งลูกหลาน อดีตที่ผ่านมามีคนมอบอะไรให้ไหม มีคนให้สิ่งของอะไรบ้างไหมคนเก่าคนแก่
คนเก่าคนแก่เหรอหมายถึงพ่อแม่เหรอ
คนเก่าที่ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ไม่มีมีไหมมีผู้หลักผู้ใหญ่มอบสิ่งของอะไรให้เราไหม
ไม่นะมีแต่พ่อแม่มีแต่แม่
แต่ความในใจมีการอึดอัดอะไรไหมตอนนี้มีการ
มีมาก
มืดแปดด้านเลย
การเงินนั่นแหละเงินนะเงินกูเงินกูเออ
มืดแปดด้าน นี่ไงมืดแปดในความในใจคือมืด
ใช่ไหมเมื่อไหร่เงินจะได้คืนวะ
เงินเนี่ยเงินเข้ามาแต่หมุน
อืม
เข้ามือซ้ายเอามือขวา
นี้ทำไมถูกต้อง
เงินเข้ามาตลอดเวลาจับเงินตลอดแต่เงินไม่อยู่กับตัวเอง
เออ
เงินออกเงินเข้าเงินออก
ใช่
แต่มีความสำเร็จนะทุกสิ่งอย่าง The World เป็นอะไรที่ดี คิดอะไรได้ดังนั้นหมดเลย The World เป็นดีที่สุดแล้วในไพ่ งานเยอะมากงานก็เยอะมีงานการเข้ามามีงานทำเยอะทำโน่นทำนี่ใช่ไหมงาน
ทั้งวันงานเยอะแยะ
หลวงงานราษฎร์ก็
งานหลวงงานราชเยอะแยะมาก
ไม่เว้นเลย ไม่มีเว้นเลยนะงานหลวงงานราษฎร์อันจะมีสิ่ง อดีตที่ผ่านมาจะมีเคยมีคนมอบของให้แต่นี่ความรัก สมบูรณ์มีคนแฟนโอ้กินมีพีมันเลยกินแบบ อดีตที่ผ่านก็เคยมีรักซ้อนใช่ไหมเคยมีรักซ้อนแต่ก่อนมีมาใช่ไหม แต่นานนะพูดถึง
เคยมีเคยมี
นานแล้วมันมีรักซ้อนอยู่ข้างหลังสมัยก่อนโน้นน่ะพูดถึงแต่ทุกวันนี้เขา
ใช่
อยู่ดีกินดีเห็นไหม นี่อันนี้คือตำแหน่งคนรักนะ
อืม
อยู่ดีกินดีเห็นไหม กินหมีพีมันเลย
อืมเอาแหละ
ตำแหน่งคนรักนี่ตำแหน่งเนี่ย สบายเลยมีเงินมีทองใช้ มีมาแต่ก็ต้องใช้ไปเห็นไหม
ใช่
มีมาต้องใช้ไปคือหมุนน่ะเงินหมุนเข้าซ้ายออกขวาเข้าออกซ้าย
อืม
แต่ก็มีเข้ามาตลอดไม่ขาดมือเงินนะมีเข้ามาตลอด ความใน
ใช่ ช่วงนี้ไม่ขาดมือจริงก็
ความในใจนี่อึดอัดมากอึดอัด ความในใจตอนนี้บางทีมีมืดแปดด้านมันความคิด10 ดาบไม่8 9 ดาบ8 ดาบมีความคิดที่ว่าอึดอัดอะไรอย่างนี้อยาก มีบางเรื่องบางอย่างที่มีความอึดอัดในใจ
อึดอัด อึดอัดเรื่องเงินอย่างเดียวกับหลานนี่แหละ
คนรอบข้าง
อัดหงุดหงิด
ใบที่9มีการท่องเที่ยวมีการเดินทางบ่อยนะ ใช่ไหม
เพราะรอให้เจ๊ชวนนะเจ๊ชวนก็จะไป
นี่ไง จะมีการเดินทางความในใจจะไปเที่ยวนะความในใจจะเที่ยวมีการเดินทาง
ใช่ ใช่รอให้เจ๊ชวนนะเจ๊ชวนก็จะไป
อันนี้คือ3ถ้วยความรักความรักก็ดีนะ ออกยัง
เด็กหน้า
อันนี้ความรักก็สมบูรณ์นะ3ถ้วยเป็นรักที่ครอบครัว
ชีวิตคู่รู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีอะไร
อันนี้สองโอ้โหนี่อันนี้คือนี่เห็นไหม2ถ้วย3ถ้วยมันขึ้นมา ครอบครัวมีความสุขดี พ่อแม่พี่น้องไม่เหลือแล้วใช่ไหม นี่คือตำแหน่งพ่อแม่ที่ The Death
พ่อแม่ไม่ อยู่แล้ว
The Death คือตายหมด
ใช่ไหม
ไม่เหลือแล้ว
พ่อแม่ไปหมดแล้ว
The Death ไม่เหลือเนาะ
อืม ไม่เหลือ
เห็นไหมขึ้นมาตรงไหมตำแหน่ง
อืม
ผลกระทบคือเรื่องการท่องเที่ยวจะเข้ามาที่ว่านี่ The World ต้องเที่ยวปีการงานทุกอย่างก็
อืม
คิดได้ดังใจ The World ดีที่สุด
อืม อืมอืม
อันนี้เจ้าชะตาดีมากที่ว่ามีใช้เงินแบบใช้ชีวิตอย่างสบายๆอ่ะ แต่ความคิดในใจมีความอึดอัดนะความในใจอึดอัด บางสิ่งบางอย่างมีเรื่องอัดในใจแต่ว่าเงินเข้ามาตลอดมือนะเงินเข้ามาตั้ง2มือ3มือ แต่ก็ ออก
วันนี้ก็จะไหลเข้ามาอีก
ก็วันนี้น่าจะมีโชคเห็นไหม9เหรียญมีโชคมากเลยนะ9เหรียญเนี่ย
อืม สาธุสาธุเก้าเหรียญเก้าเหรียญ
อันนี้คือญาติผู้ใหญ่ไม่เหลือแล้วญาติผู้ใหญ่ไม่เหลือแล้ว
ใช่
ไพ่แม่หมอดีมากไม่มีไพ่เสียมาดูอีกไพ่ไม่มีไพ่เสียนะ ไม่มีไพ่เสียมีแต่ไพ่ดีหมดเลยเนี่ย อดีต ปัจจุบันอนาคต เห็นไหมจะมีการอนาคตจะมีการท่องเที่ยวมีการเฉลิมฉลอง แต่ช่วงนี้ happy มากกับสามีนี่เห็นไหมคู่กันเลยเห็นไหม
อืม
การเงินก็คือได้มาแต่หมุนไปเข้าซ้ายออกขวาออกซ้ายไหมเนี่ย มีความคิดหนักมีความ กังวลมีความคิดหนักมีกังวลตัวนี้
มันก็จะมีทุกคนแหล้วมีเยอะมีน้อย
ใช่ทุกคนมีหมด